คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณเจียดศรัทธาของคุณประจวบรื่นนิดร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณเจียดคุณประจวบรื่นนิดมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณเจียดคุณประจวบรื่นนิดจงได้มีความสุขกายสุขใจ มีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้เป็นวันศุกร์รายการตามทางพระพุทธเจ้าว่างเว้นไปหนึ่งคืนพบกันในคืนวันเสาร์ คืนวันเสาร์จะเป็นศรัทธาของคุณสุนันท์คุณสันติกนกพัฒนกิจร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพนะ สร้างกุศลอุทิศให้แก่บิดามารดาปู่ย่าตายายญาติและเทวดาทั้งหลายอ้าว วันเสาร์นะจะได้อนุโมทนาสาธุกัน คืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วครับขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้า ต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
โทษพญามารถูกไหมครับ ไม่ถูกครับ เพราะพญามารน่ะเขาก็มีกิเลสก็ต้องทำตามกิเลสก็ต้องโทษกิเลสของพญามาร <laughs> ใช่ไหมครับถ้าพญามารหมดจดจากกิเลสพญามารก็ไม่ทำอย่างนั้นนั่นเราไม่ควรโทษพญามารควรโทษกิเลสของพญามาร แล้วโทษกิเลสของพญามารถูกไหมครับ ไม่ถูก ทั้งหมดนี้เกิดจากวิบากกรรมของสัตว์ ที่จะได้รู้แจ้ง ในอริยสัจสี่จากพระโอษฐ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหมดแล้ว หมดแล้วจะรู้แจ้งอริยสัจสี่จากสาวกนั้นยังมีอยู่ แม้บัดนี้ การรู้แจ้งจากสาวกของพระเจ้าก็หมดแล้ว เหลือ รู้แจ้งอริยสัจสี่ได้โดยอาศัยคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้น โอกาสที่จะไปฟังพระอรหันต์องค์นั้นไปฟังอรหันต์องค์นี้จนทั้งใดรู้แจ้งอริยสัจสี่เป็นอริยบุคคลนั้นหมดแล้ว ให้เราได้เข้าใจนะฮะ เพราะนั้นไม่ต้องโทษพยามารไม่ต้องโทษกิเลสไม่ต้องโทษพระอานนท์แต่ผลของกรรมของสัตว์ทั้งหลายที่จะ ได้รู้แจ้งอริยสัจสี่จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นหมดแล้ว ดังนั้นการอยู่ของพระพุทธเจ้าก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร แต่ถ้าอานนท์ทูลอาราธนา พระพุทธเจ้าจะปฏิเสธ3 ครั้งนะฮะ3 ครั้งหรือ2 ครั้ง นะ ครั้งครับใช่ ต้องปฏิเสธ3 ครั้งนะคิดดูต้องตื้อถึง3 ครั้งนะ ครั้งที่4จึงจะรับ เหมือนนางระบำ ร้องลำทำเพลงกิน เพราะครูร้องลำครูสอนร้องลำทำเพลงเนี่ยถ้าเธอเต้นลำมากๆนะฮะเธอจะได้เกิด ในสวรรค์ ก็คิดว่าตัวเองจะได้เกิดบนสวรรค์จึงได้ไปเรียนวิชาร้องลำทำเพลง พอไปพบพระพุทธเจ้าเอะใจไปถามพุทธเจ้า พุทธเจ้าไม่ตอบ เห็นไหมฮะ พุทธเจ้าไม่ตอบ นะอย่าเลยห้ามนะฮะอย่าเลยอย่าถามเลยอย่าให้เราตอบเลยปฏิเสธ3 ครั้งนางก็ยังถามอยู่นั่นแหละเลยต้องตอบเป็นครั้งที่4นั่นปฏิเสธของพุทธเจ้ามีเหตุผล ปฏิเสธนะ3 ครั้งถ้าถามตื้อถึงครั้งที่4พระเจ้าจะตอบ พอตอบแล้วนางก็ร้องไห้ ว่าหลงรู้ผิดเข้าใจผิดคิดว่าจะได้เกิดในสวรรค์ แต่หารู้ไม่ว่ามีนรกเอาไว้เกิดสำหรับคนที่ร้องรำทำเพลง นี่ครับ นายทหารอีกไปถามอีกพระเจ้าก็อย่าเลยอย่าเลย นั่นในที่สุดก็พระเจ้าก็ตอบทราบแล้วก็ร้องไห้อีก จากนั้นเรื่องนี้ นะฮะให้เราได้เข้าใจว่าความเป็นพิเศษของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ถ้าหากไม่สมควรตอบพระองค์ก็จะไม่ตอบ แต่เมื่อมีศรัทธาอยากรู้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 เอาตอบ ตอบแล้วก็ได้พบกับความเสียใจ ที่หลงเชื่อมาเป็นเวลานาน เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายครับ ในส่วนของอายุไข ท่านนับ ในปัจจุบันเนี่ย ต้องนับจากพระพุทธเจ้า เพราะการอุบัติขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนนั้นอายุไขเพียง100 ปี นี่การลดของอายุไขหรือเพิ่มของอายุไขนั้นให้เราได้เข้าใจว่าตอนนี้เป็นขาลง ขาลงเนี่ย100 ปีลดปี100 ปีลดปี100 ปีจะลดปีหนึ่ง ฉะนั้นพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว 2,500 2,500 ก็อายุขัยของมนุษย์ก็จะเหลือ75ปี แต่นี่ 2,554 ปี นั้นอายุขัยของมนุษย์ เกินกว่า50ปีมาแล้วก็จะต้องไม่ใช่เหลือ75ปีแล้วครับ จะเหลือ74ปีครึ่ง ถูกต้องไหมครับ จะต้องเหลือ74ปีครึ่งเป็นอายุขัย ฉะนั้นใครอายุ74ปีครึ่ง ก็ถือว่า ครบอายุขัยเลยนะครับ ที่อยู่เกินมานี่ก็เพราะว่ามีดอกเบี้ยหล่อเลี้ยงอยู่ต้นทุนหมดแล้วนะครับเหลือแต่ดอกเบี้ยเศษบุญนะครับยังเหลืออยู่ ฉะนั้น ถ้านับอายุขัยจะเป็นอย่างนี้ นะ ตอนนี้ถ้าหากเจริญอิทธิบาท ได้ แต่เฉพาะพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ไม่ใช่เรานะครับ อย่าได้เข้าใจผิด <laughs> ถ้าหากทุกคนเจริญอิทธิบาทได้จะอยู่ครบอายุขัย นะตอนนี้ก็ไม่ต้องเจริญแล้วครับ นะฮะใครอายุ80ปีก็มันเกินไขไม่ได้จะเจริญไปทำอะไร <laughs> ผู้ที่เจริญ ให้อายุเกินกว่าอายุไขนะ นั่นหมายถึงว่า อายุยังไม่ถึง75ปีใช่ไหมครับ แต่เราก็ทำไม่ได้ด้วย นะฉะนั้นทุกวันนี้อายุเราก็จะน้อยลงน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะอายุเหลือ10ปีเป็นอายุไข พออายุ10ปีเป็นอายุไขก็จะเกิดสัตถันตรกัปทันทีนึง นั่นก็คือย่อยกันเองนะครับ ทำลายกันเอง ด้วยวิบากกรรมของสัตว์ที่เกิดในยุคสัตถันตรกัป ก็ฆ่ากันเอง หมดสันถันตรกัป7วันก็อายุก็จะยืนขึ้น ยืนขึ้น1เท่าตัว1เท่าตัวตลอด อันนี้คือความเป็นไปของชีวิตที่เราได้ที่เรามี ถ้าเราไม่คิดถึงว่า วันและคืนล่วงไปล่วงไป เราทำอะไรอยู่ เราก็จะหมดวัน หมดวันหมดวันไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่คิดถึงคำสอนพระพุทธเจ้านะไม่เอาคำสอนพระพุทธเจ้ามาพิจารณาว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปเราทำอะไรอยู่ ความหมดไปของวันคืนไม่ได้หมดไปเปล่านะครับ ทำให้อายุของเราวัยของเราหมดไปด้วย ทำให้อายุของเราวัยของเราหมดไปด้วย และความหมดไปของอายุและวัย เราได้ทำอะไรไว้เป็นที่พึ่ง แต่ถ้าไม่มีปัญญาไว้เป็นที่พึ่งไม่รู้ความเป็นจริงไว้เป็นที่พึ่ง เราก็จะมีอวิชชาเป็นที่พึ่ง มีความไม่รู้เป็นที่พึ่ง และวันสุดท้ายของชีวิต จิตดับด้วยความไม่รู้ก็เป็นเดรัจฉาน จิตดับด้วยโลภะด้วยความโลภ ก็เป็นเปรตเป็นอสุรกาย จิตดับด้วยโทสะด้วยความหวาดความกลัว หรือความโกรธเศร้าใจเสียใจวิตกกังวล ก็เป็นสัตว์นรกทันที ฉะนั้นภัยของชีวิตเนี่ยผมจะพูดอยู่เสมอ ว่าชีวิตเรามีภัยนะ ถ้าเราประมาท ภัยสามประการเนี่ยไม่ใช่ไฟไหม้น้ำท่วมฟ้าผ่าหรือแผ่นดินถล่ม แต่ภัยอันเกิดจากกิเลสที่มีอยู่กับตัวของตัวเองถ้าจิตดับด้วยโลภะเป็นเปรตเป็นอสุรกายแน่นอน จิตดับด้วยโทสะลงนรกแน่นอนทุกขติอบายภูมิแน่นอนจิตดับด้วยโมหะก็เป็นเดรัจฉานแน่นอน ฉะนั้นไอ้ตูบไอ้ด่างที่บ้านเรา ให้รู้ด้วยว่าเองอะนะ จิตดับด้วยโมหะ จึงได้เกิดเป็นเดรัจฉาน และเดรัจฉานน่ะบางทีมันอยู่ที่ไหนที่ไหนก็แล้วแต่ถูกมาปล่อยไว้ที่บ้านเรา แสดงว่ามันเป็นอะไรกับเราที่บ้านเรา เรียนสิครับ เรียนซาจะได้รู้อย่าฟังอย่างเดียว อย่าสวดอย่างเดียว ฟังอย่างเดียวสวดอย่างเดียวแล้วไม่รู้เรื่อง ไม่มีประโยชน์ สาเหตุที่ผมยกธรรมะ17คัมภีร์ขึ้นมาเนี่ย ค่อยๆติดตามแม้บางคนใจร้อนจัง โทรศัพท์มาถาม จะจบเมื่อไหร่ ถ้าทำเป็นซีดีแล้วจะกี่แผ่น นี่ อยากรู้ว่าจบเมื่อไหร่ถ้าทำเป็นเทปเป็นซีดีแล้วกี่แผ่นกะจะเสือไปนั่งฟังให้สะใจเลยใช่ไหม ใจคอเป็นอย่างนั้น หารู้ไหม ว่า17คัมภีร์นั้น 84,000 พระธรรมขันธ์17คัมภีร์นะ 84,000 พระธรรมขันธ์ครับ นับเป็นคัมภีร์ได้17คัมภีร์ นับเป็นปิฎกได้3ปิฎก นับเป็นธรรมะได้2คือธรรมะกับวินัย นับเป็นหนึ่งก็ได้ คำสอนพระเจ้านับเป็นหนึ่งก็ได้ คือสัทธธรรม นับเป็นหนึ่งนะฮะคำสอนพระเจ้านับเป็นหนึ่งก็ได้เป็นสัทธธรรม นับเป็นสองก็ได้ธรรมะกับวินัย นับเป็นสามก็ได้ คือพระวินัยพระสูตรพระอภิธรรม เห็นไหมครับ ฉะนั้นคำสอนพระเจ้า นับได้หลายใน นับเป็นคัมภีร์ได้17คัมภีร์นับเป็นธรรมขันธ์ได้ 84,000 พระธรรมขันธ์ 5 คัมภีร์แรกคือพระวินัย 21,000 พระธรรมขันธ์ พระสูตรมี5คัมภีร์ นะ 21,000 พระธรรมขันธ์ อภิธรรม7คัมภีร์ 42,000 พระธรรมขันธ์ ฉะนั้น กล่าวโดยคัมภีร์ก็คือธรรมะ17คัมภีร์ นะท่านผู้ฟังอยากจะรู้ว่า อีกกี่วันจะจบ นะ แล้วก็เป็นซีดีจะกี่แผ่น ผมก็บอกว่า ไม่รู้ผมจะจบก่อน <laughs> หรือว่าบรรยาย7คัมภีร์จบก่อนนะ เพราะว่า 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ยเยอะ แต่เนื่องจากว่าเราจะศึกษาธรรมะกัน ต้องเอาคำว่าธรรมะมาจำกัดขอบเขตว่ามีทั้งหมด17คัมภีร์ และเนื่องจากว่าเรา ชักเข้าใจธรรมะผิดพลาดเยอะว่าธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมชาตินับเป็นคัมภีร์ไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่แสดงไว้เลย แต่ธรรมะคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านับเป็นคัมภีร์ได้17คัมภีร์จึงได้หยิบยกเอามาศึกษา และท่านผู้ชมครับ รวมถึงท่านทั้งหลายด้วยเรากำลังศึกษา ปฐมเทศนา เทศนาครั้งแรก ที่อยู่ในคัมภีร์สังยุตตนิกายมหาวรรค นะ พระไตรปิฎกบางฉบับก็ไปไว้ในพระวินัยก็มีเอาไว้ศึกษากันอีกทีหนึ่ง นะตอนนี้เราเอาคัมภีร์ไปก่อน คือคัมภีร์สังยุตตนิกายมหาวรรค เอา ธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงครั้งแรกชื่อว่าธรรมจักรกับปวัตตนสูตร นะ แล้วก็ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนี่แหละเป็นแม่บททั้ง17คัมภีร์ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมหรือท่านทั้งหลายเรียนธรรมจักรกับปวัตตนสูตร จบ อย่าง รู้ทั้งอรรถะรู้ทั้งพยัญชนะ ท่านก็จะไปค้นคว้าได้อย่างทั่วถึงทั้ง17คัมภีร์ครับ ฉะนั้นขอให้เราได้ตั้งใจเรียน เพราะธรรมะที่เป็นแม่บทของธรรมะทั้งหลายทั้งปวงนั้นอยู่ที่ธรรมจักรกับวัตนสูตรย่อให้ไปอีกอยู่ที่อริยสัจสี่ ถ้าแตกฉานอริยสัจสี่สรุปลงได้ทั้งหมด 84,000 พระธรรมขันธ์อยู่ที่อริยสัจสี่ และก็พูดย่อไปอีก แบบชนิดที่เรียกกันว่าย่อไม่ได้อีกแล้ว เรียนจบขันธ์ห้าเมื่อไหร่ จบธรรมะ 84,000 พระธรรมขันธ์เมื่อนั้นครับ ถ้า จบมีอยู่3จบนะฮะ จบปริยัติจบปฏิบัติจบปฏิเวทจบปริยัติในขันธ์ห้าจบปฏิบัติในขันธ์ห้าจบปฏิเวทในขันธ์ห้าจบแล้วครับ 84,000 พระธรรมขันธ์เหมือนกัน เพราะฉะนั้น เราจะจบแบบไหน <laughs> นะ กว้างขวางเหลือเกินครับแต่ที่ต้องใช้คำว่าธรรมะ17คัมภีร์ท่านจะได้ไม่ผิดหวัง ต่อการฟังต่อการศึกษาว่าทั้งหมดนี้มีหลักฐานพิสูจน์ได้ ทั้งหมดนี้มีหลักฐานพิสูจน์ได้ไม่ใช่พูดขึ้นมาลอยๆนะมีคำสอนของพระพุทธเจ้ารองรับนะเอาละ เป้าหมายสูงสุดของธรรมะที่พระเจ้าทรงแสดงแก่ปัญจวัคคีย์รวมถึงเราท่านทั้งหลายด้วยอยู่ที่ พ้นจากขันธ์ห้า ความพ้นจากขันธ์ห้าก็คือนิพพาน พ้นขันธ์ห้าก็ยังไม่รู้นิพพานก็ยังไม่รู้ศึกษาต่อไปครับ ศึกษาต่อ อยู่ตรงนี้นะครับ พระพุทธเจ้าตรัสว่ากตมาจัสสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ นะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายช่วยแก้ไขเป็นภิกขุด้วย นะฮะข้อมูลของเก่า อยากให้เรียนคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้บริสุทธิ์ ไม่ให้มีสันสกฤตเข้ามาปนอยู่ในบาลี นะครับ เพราะพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัส สันสกฤต ไว้ในบาลีเลย เมื่อเราเรียน คำสอนของพระพุทธเจ้า เราก็จะต้องรู้ภาษาของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าใช้บาลีเราควรแปลบาลีมาเป็นไทย ไม่ควรแปลบาลีมาเป็นสันสกฤต นะครับฉะนั้นผมก็จะให้ช่วยกันแก้ไขตั้งแต่นี้เลย ดูก่อนภิกขุทั้งหลายนี่พูดตามพระพุทธเจ้า ถ้าพูดตาม สันสกฤตหรือพราหมณ์ฮินดูดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจะไปพบพระพุทธเจ้านี่ใช่ไหม เราจะไปพบพระพุทธเจ้าเราก็ต้องใช้ภาษาบาลี ถ้าเราจะไปพบกับพราหมณ์ นะฮินดูเราก็ต้องใช้ภาษาของพราหมณ์ภาษาของฮินดู ฉะนั้นเราต้องแหวกวงล้อม นะถึงจะมีพระไตรปิฎกก็ยึดบาลีเป็นหลักไม่ยึดสันสกฤตเป็นหลัก ผมจะนำท่านผู้ชมทุกท่าน ช่วยกันแก้ไข คำไหนเป็นสันสกฤตดึงออก นะแม้มีอยู่ในพระไตรปิฎกเราก็จะดึงออก ดูก่อนภิกขุทั้งหลายหรือภิกขเวเนี่ยหมายถึงภิกขุครับไม่ใช่หมายถึงภิกษุ ภิกขเวหรือภิกขุเนี่ยนะ นั่นคือ เป็นภาษาบาลีครับ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายข้อปฏิบัติซึ่งเป็นทางสายกลางนั้นเป็นไฉน ที่ตถาคตได้ตรัสรู้แล้ว ถ้า บาลีว่ากตมาจะซาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธานะ จักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ พระพุทธเจ้าตรัสว่า นะ ทางสายกลางที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่งทำดวงตาให้เกิดทำญาณให้เกิดเป็นไปเพื่อความสงบเป็นไปเพื่อความตรัสรู้ยิ่งเป็นไปเพื่อพระนิพพานนั้น คืออริยมรรคมีองค์8อายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยทิทางคือ อริยมรรคมีองค์8ท่านผู้ชมครับรวมถึงท่านทั้งหลาย ผมอยากให้เราได้แก้ไขอีกคำหนึ่งนะครับอริยมรรคตัวนี้ ให้เขียนเป็นไม้หันอากาศคอควาย2ตัวนะครับ เพราะ อริยมรรค นะฮะอัฏฐังคิโกมัคโคมัคโคนั่นแหละครับอริยมรรค พอมาแปลเป็นภาษาไทยเอาสันสกฤตมาแปล ไม่เอาคำไทยมาแปลเมื่อไม่มีคำไทยแปลเราก็ควรจะยกบาลีเอามาใช้โดยตรง นั้นอริยมรรคมัคคะตรงนี้ต้องมีคอควาย2ตัวครับ ให้เขียนเป็นคอควาย2ตัวต้องขออภัยด้วยวันนี้เป็นประวัติศาสตร์ที่บกพร่องไม่ได้ตรวจชำระต้นฉบับ ให้ถูกต้องแต่ใจนั้น อยู่ที่บาลีหมดแล้วนะครับฉะนั้นส่วนไหนมีสันสกฤตเข้ามาปนช่วยกันแกะออกให้หมด ผมพูดที่ นะฮะ หลายแห่งรวมถึงที่มหาลัยธรรมศาสตร์ผ่านมาเมื่อหน่อยนี้ ผมก็บอกว่า คำสอนของพระพุทธเจ้าเปรียบเหมือนเหล็ก สันสกฤตที่ปนอยู่ในคำสอนพระเจ้าเปรียบเหมือนสนิมเหล็ก ถ้าเราไม่ช่วยกันแกะออกต่อไปเราก็จะเห็นสนิมนั่นแหละว่าเป็นเหล็ก คือเห็นผิดว่าถูก เพราะสันสกฤตไปเกาะกินเหล็กเต็มไปหมด แล้วเราก็พูดติดกันมาว่ามันเป็นบาลีสันสกฤต ครับบาลีเป็นของพระพุทธเจ้าสันสกฤตของพราหมณ์ทำไมไปเรียกคู่ท่านล่ะครับ นะกลัวพราหมณ์จะไม่ไปด้วยไง ลากพราหมณ์ไปด้วย อันนี้เป็นเรื่องของผู้แปล แต่เราเมื่อรู้เหตุรู้ผลแล้วว่าพระพุทธเจ้าใช้บาลีเป็นภาษาเผยแผ่คำสอนไม่ได้ใช้สันสกฤตเป็นภาษาเผยแผ่คำสอนดังนั้นบาลีตัวไหน มีภาษาสันสกฤตเข้าไปปนดึงออกซะ ฉะนั้นอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโค มัคโคเห็นไหมครับ มอม้า และมีคอควายตามหลังมา ไม่มีรอหัน ไสยทีทาง ก็คือข้อปฏิบัติที่เป็นทางสายกลางนั้นได้แก่อริยมรรคมีองค์8คือ นะฮะ นะผมอยากให้เราได้ เข้าใจอริยมรรคมีองค์8ที่หลังสุดเลย เพราะพระพุทธเจ้าแสดงธรรมะเหมือนดังที่ผมกล่าวไว้ตอนต้น แสดงผลสูงสุดไว้ก่อนนะครับ ผลขั้นต้นเอาไว้ที่หลัง ฉะนั้นเรารู้จักอริยมรรคมีองค์8แต่รู้ไหมครับว่าอริยมรรคมีองค์8นั้นเป็นปริโยสานมรรคเป็นมรรคเบื้องปลาย ที่มีนิพพานเป็นอารมณ์มรรคใดยังไม่มีนิพพานเป็นอารมณ์มรรคนั้นไม่ชื่อว่าอริยมรรคครับ ฉะนั้นเราเรียนธรรมะเนี่ยอยู่ๆมาเริ่มต้นที่ธรรมจักรกัปปนสูตร ก็จะต้องรู้เข้าใจก่อน ว่าพระพุทธเจ้าแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ผู้มีปัญญามาก อย่างเราไม่มีปัญญามากอยู่ๆมาเรียนธรรมจักรกัปปนสูตรก็จะต้องหาปัญญาอื่นๆเข้ามารองรับเอามาช่วยอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับ ฉะนั้นก่อนที่จะรู้อริยมรรคมีองค์8ควรรู้มรรค8ควรรู้จักมรรคมีองค์8แล้วจึงค่อยรู้จักอริยมรรคมีองค์8เพราะอริยมรรคมีองค์8เป็นปริโยสานมรรค
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิ ถิ่นกะขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณเกียรติคุณประจวบรื่นนิดรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณเกียรติคุณประจวบรื่นนิดมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันเสาร์นะครับคืนวันเสาร์จะเป็นศรัทธาของคุณสุนันท์คุณสันติกนกพัฒนกิจ รับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศให้แก่บิดามารดาปู่ย่าตายายญาติและเทวดาทั้งหลายอ้าวก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันเสาร์นะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณเจียดคุณประจวบลื่นนิดและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์